ฝนตกเมื่อคืนตกแห้งแห้งจ้ะนี่เพราะว่า ดินแกงดินถมเพิ่มเนาะโอ้ยเหนียวดีคักหนืดหนืดแล้วนี่จ้ะอันนี้จะซ่อมมองนี่ก็แล้วดอกเนาะจ้ะเนาะ กันฝนสาดเนี่ย คุณจ้ะ ก็ไปซื้อหญ้าคามาเพิ่มเนาะจ้ะนี่ น้องกำลังสิปลูกดอกไม้กันดินทรุดเนาะจ้ะ เมื่อวานก็ได้มาปลูกบัก ละมุด นี่จ้ะต้นละมุดจ้ะ เช้าก็ไปซื้อหญ้าคามาเพิ่มกับ เฮ็ดหม่องนี้แล้วก็พอดีแล้วเนาะจ้ะก็เฮ็ดซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่น้องกำลังสิปลูกดอกไม้จ้ะ <laughs> เตรียมขากล่องตั้งไว้อยู่นี่จ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็โคกหนองนาเด้อจ้ามื้อนี้ก็ครึ้มอยู่จ้ะ อันนี้ก็ต้นลำไยเนาะจ้ะเนาะ พูนก็ดอกไม้ว่าสิตัดขึ้นมาอยู่ อีกสัก2 เดือนสิซ่อมๆเบิ่งน้ำอยู่เนาะจ้ะว่ามันสิขึ้นมาท่วมบ่ ท่วมก็บ่เป็นหยังจ้ะค่อยก็แก้ไขไปเรื่อยๆจ้ะหม่องขอบสระนี่เนาะ ลำไยจ้ะลำไยงามบ่นี่จ้ะต้นลำไยจ้ะ ปลูกอย่างละต้นจ้ะพอค่าได้กินบ่ได้กินก็ใส่ห่มมันเนาะ <laughs> อันนี้ก็ น้ำดอกไม้สีทองเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่จ้ะ ทำบุญกับบึงบัวเพิ่นเนาะจ้ะ น้องกับผักบุ้งมาลอยไว้ให้ปลาเนาะเมื่อวานก็ลืมซื้ออาหารมาให้ปลา ทั้งพุ่นก็อันนี้จ้ะหม่องมันบ่ได้ถมนี่จ้ะย้ายเถียงนาจากมุมนี้ขึ้นไปจ้ะไปไว้หม่องพุ่น ดินก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้ถมดินลูกรังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหน้าแล้งปีหน้าก็สิเอาลูกรังมาใส่อยู่จ้ะ ปีนี้บ่ทันจ้ะ <laughs> หมุนงบบ่ทัน <laughs> อันนี้ก็คือถมรอบสองแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิปลูกดอกไม้จ้ะมักดอกไม้ก็สิปลูกเลยจ้ะ อันนี้ละมุด สาลีเนาะพี่เนาะ สาลียักษ์ แต่กระสวยมีแหละเนาะพี่ละมุดกระสวยซื้อมา จักต้นนะ ซื้อมา3 ต้นรอด2 ต้นจ้ะ <laughs> หญ้าคานี่ไปซื้อ เจ้านี่ก็ถือว่ายาวอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นไผ่หนา อันนี้ก็แก้วขมิ้นจ้ะเนาะ บักกูดเห็นมันใบใหญ่จ้ะ มันใบใหญ่น้องก็เลยเอามาปลูก ที่จริงตอนไว้ก็ของเจ้าของก็ตอนไว้อยู่นี่ใบงามงามจ้ะ อันเบิ่งน้ำฝนตกเมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะ เขียวชอุ่มดีคัก มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 5 เนาะจ้ะเนาะ เดือนมิถุนา 2567 จ้ะ มาโคกหนองนารอบสอง เดือนที่แล้วมารอบหนึ่งแล้วจ้ะ ดินก็มีไหลแหน่ก็ปล่อยมันเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันตกแฮง มีบักพร้าวจ้ะนี่ บักพร้าวน้ำหอม มางวดนี้น้องปลูกไว้ทั้งหม่องสูงๆ ก่อนนะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ขนุนนะจ๊ะเนาะ ขนุนพันธุ์พูใหญ่ๆ ก็เอิ้นหยังก็ลืม อันนี้ก็ต้นหนึ่ง ปลูกแค่สองต้นก่อนจ้ะ เช้านกมีแต่ตัวใหญ่ๆ เมื่อคืนตกคักจ้ะ ตกดีอยู่จ้ะ ตกแฮง แต่บ่มีฟ้า บ่มีเสียงฟ้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจ้ะ ว่าสิต่อประปา บ่ได้ต่อดอกจ้ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ ฝนมันตกถี่อยู่เนาะจ้ะ ค่อยมาว่ากัน อันนี้ก็ไผ่มงคลจ้ะ ไผ่มงคล นึกว่าตายจ้ะ ก็รอดอยู่ น้ำท่วมหมอ อันนี้ก็คูนนะจ๊ะ สงสัยอันนั้นก็มันกินนู่นมากินใบอันบ่ <laughs> นี่ก็พี่นิกรเพิ่นอยากปลูกคักบักยมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยปลูกไว้นี่ งามแล้วจ้ะ ฟื้นแล้ว ทั้งพุ้นก็เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้ก็ละมุดพันธุ์กระสวยมาเลเนาะจ้ะเนาะ ที่น้องปลูกไว้ ครั้งแรกนึกว่าสิตายเนาะ มาปลูกตอนมันแดดๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่ตายจ้ะ นี่ก็กระสวยมาเลคือกันจ้ะ รอดจ้ะ รอด รอดแล้วล่ะ บ่รอดก็ต้องรอดเนาะ อันนี้ก็ละมุดสาลีลูกใหญ่ พี่นิกรมากินเนาะ น้องก็มากิน ก็เลยปลูกกันเนาะจ้ะ ปลูกหลายต้นเนี่ย ทั้งพุ้นกะบ้านจัดสรรเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มันขุนศรีจ้ะ ออกยอดแล้วจ้ะนี่ แตกยอดเต็มอยู่นี่จ้ะ มันขุนศรีจ้ะ ต้นนี้ พันธุ์มันขุนศรีแตกยอดดีใจจ้ะ เพราะว่าได้ฝนเมื่อคืน ฝนบ่แม่นฝนธรรมดานะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นโอ๊กล่องสีทองจ้ะ นี่ต้นนี้โอ๊กล่องสีทอง นี่จ้ะ โอ๊กล่องสีทองนะจ๊ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็แก้วขมิ้นจ้ะ นี่ก็แก้วขมิ้นจ้ะ เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็น้องซื้อมาใหม่เนาะจ้ะ มหาชนกนี่จ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้มหาชนกจ้ะ ได้ฝนพอดี ปลูกแล้วเมื่อวานยามมื้อแลงกลางคืนฝนเทมาจ้ะ อันนี้ก็น้ำดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพิธีกร เบิ่งลำไยน้องจ้ะ ลำไยนี่เด้อจ้ะ แถวนี้มีขายแต่พันธุ์ดอนะ คนเอิ้นพันธุ์ดอ ลำไยจ้ะ บ้านทุเรียนเด้อจ้ะ บ้านทุเรียน <laughs> รอดบ่รอดก็บ่หยัง บ่รอดก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ให้เพิ่น คนขายเพิ่นหาให้เนาะจ้ะ ว่าซั่นคลิปนี้โคกหนองนา รอบสองของเดือนมิถุ เป็นคลิปสองของเดือนมิถุนานี่เนาะจ้ะเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี่เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่เด้อจ้ะ งวดหน้ามาก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกจ้ะว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตไปฮอดไสเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ